สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ ถึงเวลากลับไปทำงานอีกแล้วนะคะ ออกไปลาต้นไม้ก่อน โอ้ยลูกมะละกอของป้ายังอยู่ดีอยู่เลย อย่าตายนะลูกปีเนี้ย เพราะว่าอากาศร้อนร้อนมากๆใบเขาจะไหม้หมดค่ะ ต้นเรื่อยๆเนี่ยขึ้นงามดีมากเลย ต้องออกมาลาลูกๆก่อนค่ะ เวลาเรากลับไปทำงานเราก็คิดถึงเขานะ ต้นไม้ทั้งหลาย บ้านป้าก็มีสวนหย่อมน้อยๆแค่นี้นะคะ แต่เราก็ดูกันตลอดนั่นแหละ ฝรั่งโตเร็วมากเลย อาทิตย์ที่แล้วลูกนิดเดียวนะ ตอนนี้เขาโตขึ้นมาอย่างนี้แล้ว โตเร็วมากเลยค่ะ มุดดูหน่อย มุดดูหน่อย สุกยังลูก ลูกเขานิ่มๆนะ แต่จิกไม่ลง <laughs> อยากกินมากเลย ร้อนค่ะ ร้อนมากๆ ไม่ได้ออกประตูด้านนั้นนะ ก็เลยไม่รู้กี่องศาดูสิ นี่แหละค่ะ ถ้าหน้าร้อนแล้วก็จะขึ้นแบบเนี้ย ต้นหญ้าต้นอะไรจะขึ้นแบบเนี้ยค่ะ มะเขือก็งามค่ะ ต้องเดินมาดูทางนี้หน่อย ดูผักชีหน่อยค่ะ ดูสิขึ้นกันรกไปหมดเลย แต่ผักชีปล่อยรกไปเหอะไม่เป็นไรของกินได้ค่ะ มุดจ้ามุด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 ระวังโดนหน้าระวังดีดหน้าระวังใบไม้ดีดหน้า โอเค นี่ผักชีป้า โอ้ยไม่ไหวแล้วจ้ะต้องรดน้ำแล้วค่ะ มุดอีกรอบมุดอีกรอบหนึ่งมุดอีกรอบหนึ่ง เมื่อวาน อยู่ในบ้านเผลอแป๊บเดียวลุงออกมาเล่นอีกแล้ว ไม่รู้มาปลูกอะไรเพิ่มอีก เขาปลูกอะไรเพิ่มอีกเนี่ย ชั้นหนึ่งเลยลุง พริกก็งามงามนะเก่งนะลุงเนี่ย ลุงไม่เคยปลูกต้นไม้ไม่เคยยุ่งเรื่องต้นไม้เลยนะคะจนกระทั่งมาเก็บตัวอยู่บ้านเนี่ย ไม่มีอะไรทำไงฮะ ก็เลยเข้าหาต้นไม้ ก็พามาดูเลยค่ะว่ากี่องศา เช้านี้ 34 องศาเซลเซียสค่ะ ยังโอเคอยู่ ยังไม่ถึง 40 แต่ลมแรงค่ะ ให้ดูค่ะลมแรง เอาละค่ะ ไปรดน้ำต้นไม้ก่อน ก่อนที่มันจะตายเนาะมีสายสปริงเกอร์ให้นะคะ แต่ว่าเขาไม่พอหรอกค่ะ ถ้าเรารดน้ำตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวต้นหญ้าเขาก็จะขึ้นเยอะแยะเลยถึงพยายามไม่รดน้ำตรงนี้นะคะแต่ว่าไม่รดก็ไม่ได้ เดี๋ยวผักชีตายหมด มุมนี้ต้องตัดทิ้งหมดแล้วต้องเปลี่ยนต้นไม้ใหม่ค่ะ ต้องรดฉ่ำๆอย่างนี้ค่ะ รดตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างเลยค่ะเขาจะได้สดชื่นเนาะ โอเคเรียบร้อยแล้วไปละกลับได้ ต้องรดแบบนี้ค่ะต้นไม้ก็ถึงชุ่มฉ่ำเนาะ บ๊ายบายมะละกอ สวยมากเลยไป Home Sweet Home ได้เวลากลับไปทำงานแล้วค่ะวันนี้ออกสายเลย ปิดประตู โอเคหูยร้อนวูบนะเนี่ย วันนี้เข้าทำงานสายเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะเจ้านายอนุญาตค่ะ ถึงแล้วค่ะที่ทำงานป้าแอน แดดแจ๋เลยค่ะ เข้าบ้านแล้ว ถึงเรากลับมาสายนะคะเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราเขาจ้างเรามาทำแบบนี้นะคะยายก็สบายตัวแล้วค่ะ
I gotta go. See you later.
Yeah. <laughs> สระผมอาบน้ำเรียบร้อย ส่งลุงค่ะส่งลุง ลุงเวลามาส่งป้าก็แบบนี้นะเขาก็ต้องนั่งรอจนป้าเสร็จทุกอย่างแล้วค่อยไป กลับมาก็เอาใจยายหน่อยนะคะทำน้ำผลไม้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ให้ยายถ้วยใหญ่นะคะ แล้วป้าก็จะกินถ้วยเล็ก ถ้วยนี้ของป้า เสิร์ฟได้ ค่ะเอาไปเสิร์ฟได้ Smoothie, yeah, strawberry, banana and honeydew. รู้ว่ายายชอบค่ะ เอาใจหน่อยไม่เจอกัน2 วัน ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย